สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าชิกกอกนะคะน้องพลอยมาถึงแล้ว ชิชิ มาแม่ลูกมาแม่งูได้ มาพี่ก้อน อ้าวยายแตงโมก็มา ป้าบุญถินก็มา โอ้โหทำไมเซอร์ไพรส์กันอย่างนี้ เซอร์ไพรส์กันใหญ่ป้าไทยบ้าน เจอแม่บุญถินเป็นยังไงบ้าง สาวเสื้อแดง
โอ้สาวเสื้อแดงสวัสดีค่ะย่า
จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าชิชิโอ้มามาสวัสดีครับก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดี เอฟ ซี เดี๋ยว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 สวัสดีก่อนครับ โอ้ ขนมาเต็มคันรถนะคะพี่น้อง ชี้ครับ โอ้นะคะ
ผลไม้ลงนี่มั้ง
ผลไม้บ่เอาลงถังเอาลงถัง
เอาลงนี่เอาไป
เอาลงถังใส่ถัง
มันจะปนกันไม่เอา
เอาเสื้อซิเลอร์สะห้ำรถอันนั้นเข้ามาแล้วบ่รถรถน้ำแข็งเข้ามาเขาไม่ได้เข้ามาเลยบ่
มันเย็นแล้วมันไม่มาแล้ว
มันไม่มาแล้วเนาะ
ต้องหาถุงใหญ่อะใส่ไว้ในถังแล้วแยกไว้ต่างหาก
ต้องแยกไปต่างหากเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตั้งขึ้นเอาขันมาเบ่งตั้งขึ้น
อ้าวเมื่อเช้าโทรหาเป็นไม่ได้มาไม่ใช่เหรอ
อ่าเขาถือเลข เลขเผยได้ป่ะนี่เฮลั่นเลย
เกิด
ใครใครใครเกิดอะไรขึ้น เฮอะไรขึ้นเลขออกอะไร โอ้ชาวบ้านบอกชาวบ้านชาวบ้าน เอาเอาพลอยพลอยพลอยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดใครซื้อเจ็ดหกเจ็ด เจ็ดหก ศูนย์เก้าห้า ใครใครได้นิดบ่ ใครได้ใครได้ เฮลั่นเลย
เสียงเอ็นกิดอ่ะ
อืม โอ้ ออกบ้านเลขที่ลุงช่าง หวัดดีลุงหรอบ่ลูกหวัดดีหรอบ่ยังบ่มาไม่ดีไหมมา มาอีเบนจะพาไปสวัสดี ป้า ลุงจะถือกอยู่บ่ ลุง
เหรอ
ถือกอยู่บ่
โอ้ยซื้อแปดศูนย์ครับ
ป้าแปดศูนย์
อันนี้ซื้อศูนย์แปด
สวัสดีครับก่อน ครับ
ครับสวัสดีครับ
คนรอ
ชื่ออะไรเราอ่ะสวัสดีครับอ่ะชื่ออะไรเราอ่ะ
<laughs> จำได้อยู่บ่
ตอกให้หยังนี่มันนี่มันงัดอยู่ไหม
ศูนย์แปด
ตอกข้างหลังคุณน่ะ
เพื่อแน่ได้นะ
ยายสมอน
<laughs> ยายสมอนบ่ได้นะเฮ่น่ะ
ไปไหมไปไหมไปไหมไปดีใจกับยายสมอนไหม
<laughs>
ดีใจยายหมอนด้วยยายหมอนถูกยายหมอนมีค่าน้ำมันรถกลับบ้านแล้ว
โอ้ดีใจกับยายสมอนดีใจกับยายสมอนเนาะ
โอ้หมอเบิ่งแม่นอยู่
อ่า
เออ
แล้วเลยนะเลยวันนี้ไม่ซื้อ
ข่อยซื้อแต่ลอตเตอรี่หกเจ็ดแต่ว่าข่อยสิถือหรือบ่ถือก็บ่ฮู้รางวัลที่หนึ่ง
แล้วว่านี่
เช็คไง
ข่อยซื้ออยู่ลอตเตอรี่อ่ะหกเจ็ดอ่ะ
บ่
แต่ว่าข่อยสิถือหรือบ่ถือรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นล่ะ
โอ้ เอามาตรวจดู
อยู่ทั้งรถ
เอามาตรวจห้างเธอรางวัลที่หนึ่ง มีต้องเอ็ดเพลอแล้ววันนี้ <laughs> ไม่ต้องเอ็ดเพลอละ
โอ้ยสิได้เฮ็ดตึมกันแล้ว
โอ้ย ก็มีใครถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นา เฮลั่น เฮลั่น คนถูกก็ดีใจค่ะคนไม่ถูกก็ ล่อยไปเลย ยายสมอน ยายสมอนถูก เฮลั่นน่ะ ก็เรียกว่าลุงสร้างถูกลุงสร้างเพราะว่าคอยซื้อศูนย์แปดยังวะเราเอา
อันตู้ในตู้แช่อยู่บ่
ไม่ได้แล้ว
ตู้แช่ใหญ่ๆนั่นตู้แช่น้ำอันนี้
ตู้เซนะแม่โทรศัพท์
โทรศัพท์เจ้ามาไหลสองร้อยแล้ว
ดังสนั่น สวัสดีค่ะพี่นิด
นิดถูกไหมนิด
ไม่ถูกมีซื้อ สิบเจ็ดสิบแปด ลอตเตอรี่อะไรพี่นิดซื้อ
บ้านเลขที่ลุงช่าง
หนูไม่ได้ซื้อมันมัน
หกเจ็ด
ใช่
ไม่มีแต่
สองหก
อ๋อ
ว่าต้องไปซื้อ
เจ็ด
อืม
ใต้ดินแต่นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไปเอกชนไปรัฐบาล
เห็นเขาเฮลั่นนึกว่าเขาฮะเขาถูกแล้ววันที่หนึ่งแล้ววิ่งไปโอ้โห
ซื้อกันไม่ถูก
ลุงบอกว่า
ซื้อหกเจ็ดอะ
ค่อยลุงบอกว่าบ้านเลขที่ค่อยว่าจัน
ใช่สองหกเจ็ดบ้านเลขที่ลุงใช่
ก็ มันถามนี่นี่กูบอกอยู่ใน
อ่า
เอฟ ซี ว่าว่ามี เมื่อวานนี่นะก็ซื้อ
อืม
สี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็สองหกเจ็ด ก็ซื้ออยู่แต่ว่าเขาซื้อลอตเตอรี่มันบ่ถูก
อืม เออแมน
หกเจ็ดอ่ะ
บ่บ่อัน
ค่ะอันนี้ที่ซื้อสี่
ชีตก็เหมือนกันชีตก็เหมือนกัน
นี่ก็ซื้อสี่สี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็หกเจ็ด
อืม
ลอตเตอรี่อะค่ะ
เพราะว่าคุณนิดน่ะงวดก่อนมางวดอะไรนะบอกว่าผิดตัวเดียวรางวัลที่หนึ่ง
โอ้พี่นิดเกือบ
อืม
เกือบเลยเนาะ
เออปลูกปลูกปลูกกันมา
เอายาหนูมาเบิ่งทาสีทอง
สีทองโอ้ยตัวนี้ไม่ได้ละมาสีทองไม่ได้แต่ขาวโอเค
จะมีมีแต่ผู้บอก
เอออยู่แต่หัว
แสดงว่าเอาไปเก็บคุณเบิร์ดแล้วแม่ความอัน
แมน อยู่ถัง
นี่นะก็
สีทองอยู่ถัง
มาถึงแล้วนะทักทายพี่นิดนะทักทายย่าเอาของลงเอาไข่เอาอะไร
ต้องไปเบิ่งอยู่บนเนาะ
ต่างๆนะก็ลงไว้แล้วก็เอ่อทุกคนก็เอารถเข้าไปพักเก็บนะเพราะว่า
งานงานลำยามนี่ห้าโมงป่ะคะห้าโมงเนาะ
จอดกันหลายที่
ยังไงเบนซ์บ้านเรา เป็นยังไงบ้างเบนซ์บ้านเรา
อืม บ้านเราปกติดีได้
บ่า
ไม่มีอะไรนะป้า
ฝนตกไหมฝนตกไหมอะไรไหม
อะไรนะ
เมื่อวานเห็นคลิปแม่พี เกิดอะไรขึ้นกับยายหาฟืนวะสั่น
อ๋อแกไม่สบาย
บ่า
อืม
แล้วไปหาหมอหรือยังไง
ก็ก็ไปมาแล้วเพื่อนเพื่อนไปมาแล้วของเบนไม่ได้ลงคลิปก็มีแต่แม่พีลง
บ่า
ก็เอ่ออาการล่าสุดก็คือเหนื่อยอ่อนเพลีย
ไม่ได้นอนโรงพยาบาลบ่
ไม่แกแกบอกยังไงก็จะไม่นอนที่โรงพยาบาลจะไม่เข้าน้ำเกลือเด็ดขาด
อ๋อก็เลยเอามา
ก็ต้องกลับมาที่คุณหมอคลินิกเนี่ยแนะนำว่าให้คุณยายเนี่ยไป
นอนโรงพยาบาล
ใช่แต่ทีเนี้ยคุณยายก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยไม่
ไม่ไป
ไม่ไป ใช่
อ๋อ
ก็เลยต้องก็ตามนั้นคุณยาย
กลับมา
อืม ก็ดูแลกันไป
อ๋อ
ส่วนแอดเบนกับแม่พีก็แวะเยี่ยมแวะเยี่ยมก็ให้กำลังใจแกก็
อ๋อ
นั่นแหละก็ปกติอยู่แต่แต่แค่นั่นแหละหลักๆก็คือเหนื่อยเพลีย
เด้ อเอฟ ซี
และแกก็ไม่มีไม่มีเสียง
ใช่
แรงแรงจะพูด
ใช่ ตอนค่อยๆไปถ่ายคลิปนั่นก็แกเหนื่อย
ใช่ค่ะอันนี้นะยาก็ถามถึงนะ
ยายหาฟืนจ้า
คุณยายนอมนะคะยายคนเก็บฟืนนั่นเอง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ